ตายได้ก็ดี เสื่อมลงได้ก็ดี จิตอย่างนี้เป็นจิตเลว ต้องละทุกคน เราจะไม่มีศัตรู ใครจะมุ่งร้ายเรา เราก็เข้าใจตามความเป็นจริง เท่านั้นพอแล้ว เขามุ่งร้ายต่อเรา ไม่ปรารถนาดีต่อเรา เข้าใจเราไม่ได้ เขาอาจจะรู้ว่าเราดี แล้วเขาก็มุ่งร้ายกับเรา เพราะริษยาก็ได้ และเขาก็ทำกรรมกิริยาร้ายอย่างนั้น หรือเขาอาจจะไม่รู้จริงๆ เชื่อว่าเราไม่ดีจริงๆ แล้วเขาก็พยายามข่ม พยายามเปิดเผย บอกให้ผู้อื่นรู้ว่าเราไม่ดีอย่างนั้น อย่างนี้ เพื่อที่จะไม่ให้หลงไหล เอาอย่างตาม เขาเข้าใจอย่างนั้นก็ได้ เราช่วยไม่ได้ คนเรามันไม่รู้นี่นะ มันโง่ หรือว่ายังไม่มีปัญญาพอจะรู้ความเจริญหรือความจริง บังคับจิตวิญญาณกันไม่ได้ เราก็ต้องเข้าใจเขา พยายามอย่าให้มีอาการไม่ชอบใจ อาการที่ปรารถนาให้เขาตกต่ำ ปรารถนาให้เขาไม่เจริญ มันไม่ดีทั้งนั้น มันเป็นความเลวของเรา มันเป็นความเสื่อม ท่านถึงบอกว่าต้องละมลทินเหล่านี้ที่ใจเรา อุปนาหะ ความผูกโกรธ จองเวร ยิ่งมีเชื้อว่าคนนี้มันไม่ใช่พวกของเรา คนนี้เคยทำร้ายเรา เคยไม่ปรารถนาดีต่อเรา เคยเป็นศัตรูเรา พออะไรนิดอะไรหน่อย เราก็โกรธได้ง่ายๆ แถมอุปนาหะเข้าไปอีก ผูกโกรธเข้าไปอีก ไม่ปล่อย ไม่วาง ไม่เลิก ไม่คลาย ยังถือสาอยู่นั่นแล้ว ยังจะมีความเคือง ความโกรธ ความมุ่งร้าย หมายร้าย ปรารถนาร้าย พยายามที่จะให้เขาตกต่ำ ไม่เจริญ มันเป็นความปรารถนาที่เลว เป็นความปรารถนาที่ไม่ควรจะเป็น ไม่ควรมีเลยในนักปฏิบัติธรรม มักขะ ความลบหลู่ เขามีคุณนะ มีความดีงาม ความถูกต้อง แล้วเราก็ไปลบหลู่คุณนั้นเสียกับตาลปัตร พูดกลับพูดผิด ทั้งๆที่เป็นคุณอันถูกต้อง เป็นคุณอันดีงามอยู่ เราก็ไม่ยกสิ่งที่ดีงามนั้น จริง เขามีความผิดพลาด มีความบกพร่อง มีสิ่งไม่ดีไม่งามในเรื่องอื่น แต่เราก็ลบหลู่ไปหมด หรือแม้แต่คุณที่เป็นจริง เราก็ไม่รู้จักคุณ ไม่รู้จักโทษ ไปลบหลู่คุณที่เขามีจริง สิ่งไม่ดีก็เป็นส่วนไม่ดี แต่ส่วนดีเขามี สัจจะก็เป็นส่วนดี แต่เราก็ไปลบหลู่ ส่วนดีที่เขามีนะ ลบหลู่คุณคน ในส่วนรวมๆ ใหญ่ๆ หยาบๆนั่น แสดงว่าไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย ส่วนดีก็ยก ส่วนไม่ดีก็ข่ม จะลบหลู่หรือว่าดูถูก พยายามกด พยายามไม่ให้คนอื่นไปหลงตาม ตามสัจจะ ตามกาลเทศะ เราพึงกระทำ ก็ทำได้นะ มักขะลบหลู่นี่ก็มีนัยยะละเอียดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้คุณคนที่มีคุณอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างถูกต้อง ปลาสะ การตีเสมอ เมื่อกี้นี้พูดไปแล้วว่า สมณะที่ได้รูปแบบ แม้จะยังไม่บรรลุ เราบรรลุเป็นโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามีแล้ว ทำลีลาไม่อ่อนน้อม ไม่มีรูปแบบที่ยกย่องเชิดชู ไปทำตนตีเสมอ ไม่เข้าใจจารีตประเพณี วัฒนธรรม ไม่เข้าใจรูปแบบลีลา กายกรรม วจีกรรม ที่ควรกระทำให้สอดคล้อง ตามกำหนด ตามสัญญา ตามบัญญัติที่มีไว้ เราจะเป็นถึงขนาดขั้นว่าอนาคามี แต่โดยรูปแบบ เราเป็นฆราวาสก็ตาม ความจริงจะมีขนาดไหนก็มีเถอะ ไม่มีปัญหาอะไร และเราก็ทำไปให้ดี เราก็ต้องรู้จักสัจจะที่เป็นสมมุตินั้นๆ และก็ทำให้ถูก แม้รูปแบบเป็นพระ เป็นสมณะเท่านั้นแหละ สมณะนั่นยังไม่บรรลุโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามีก็ตาม แต่ท่านก็ยังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในธรรม อยู่ในวินัย สังวรระวัง มีอาบัติก็ปลงอาบัติ มีสิ่งใดที่ยังไม่ได้ก็พยายามภาคเพียรอยู่ แม้จะน้ำตานองหน้า ท่านยังไม่ถึงขั้นบรรลุ ท่านก็ภาคเพียรอยู่จริง ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้น่ะ สมควรคารวะ ต้องมีปัญญา เข้าใจว่าเราจะไปลบหลู่ดูถูก ไปตีเสมอด้วยกาย ด้วยวาจา ยิ่งใจด้วยแล้ว ก็ไม่ควร นี่เป็นเรื่องละเอียด เราจะต้องสังวรศึกษา อิจฉา ความริษยา ความริษยาเป็นอาการที่ไม่อยากให้คนอื่นได้ดี เห็นเขาได้ดีแล้วทนนิ่งอยู่ไม่ได้ ความริษยานี่อาการหนักกว่าความอิจฉานะ อิจฉา อิจฉตา แปลว่าความปรารถนาบาป ปาปะ บาป แปลว่าความลามก ความไม่ดีไม่งาม ปาปิจฉตา ความปรารถนาลามก บาปนั่นแหละ ผู้ใดรู้ตัวอิจฉาของตัวเอง ตัวจิตปรารถนาของตัวเอง ตรวจตราอาการพวกนี้ให้ดีๆ อย่าไปให้มีความปรารถนาลามก อิจฉา แปลว่า ความปรารถนาธรรมดากลางๆ ถ้าเรามีจิตปรารถนาอะไรอยู่ ในทางไม่ดีไม่งามใดๆทั้งปวงเลย ปรารถนาไม่ดี คนนี้เขายังผูกโกรธ ยังผูกอาฆาตอยู่นั่นแหละ ใจของเรา อาการใจเกิดปั๊บทันทีเลย ให้เขาไม่ได้ดีต่างๆนานา มีความปรารถนาร้ายอยู่ แล้วก็ทำบาปออกไปโดยโง่ โดยไม่รู้ตัว ต้องรู้ตัวเองให้ได้ ถ้ารู้ทันก็ดี อย่าให้มันเกิด ระงับได้ก็เอาเลย แม้รู้ไม่ทัน มันเกิดแล้ว ตาย เมื่อรู้สึกตัว มีสติให้รู้ว่า ผู้ที่เรายังถือสา ยังไม่ปล่อย ยังไม่วาง ยังไม่อภัย แล้วเขาได้รับความไม่ดีไม่งาม เห็นให้ได้ว่า ใจเรายังไม่ดี ใจเรายังมีมลทิน ยังมีของไม่ดี ยังมีอาการไม่ดีอยู่ในใจ ระวังนะ ไม่ใช่ง่าย แล้วละเอียด รู้ตัวเองก็ยาก ต้องพยายามจริงๆนะ ต้องละล้าง ต้องทำใจในใจให้ดี อย่าไปให้มีใจลามกอย่างนั้น แม้ลึกซึ้งอย่างนี้ ละเอียดละออยิ่งกว่า ที่อาตมากล่าวนี้ก็ตาม มันจะน้อย ที่อาตมากล่าวด้วยภาษาไม่ถึงนี้ก็ตาม ต้องอ่านให้ละเอียดละออ ให้หมด ให้เกลี้ยง ให้ดีๆนะ ความปรารถนาลามกนี่ เป็นความตั้งใจ ต้องการอยู่ในใจของเราว่า ต้องการให้ผู้อื่นตกต่ำ ต้องการให้ผู้อื่นไม่ได้ดี เราไม่ได้ทำเองหรอก คนอื่นเขาทำ ไอ้คนนี้มันควรจะได้รับ แม้สักป๊าบนะ ได้รับสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะ เสร็จแล้วเขาได้รับกรรมนั้น แม้ไอ้นี่มันดีแล้วสม ได้รับกรรม เป็นความตกต่ำ หรือเป็นความเจ็บปวด เป็นความทรมานอะไรก็ตาม พอเขาเป็นอย่างนั้น แม้เรานี่สะใจ ยังยินดี แม้ตัวเองไม่ได้ทำเอง คนอื่นทำก็ยังไปมีใจผูกพัน นี่แหละปรารถนาลามก อาการของใจ แทนที่จะสงสาร แทนที่จะสมเพชเวทนา แทนที่จะระลึกดี อ้าว ตัวกลับไปเลวเสียอีกนะ ใจชั่ว ปรารถนาให้ผู้อื่นตกต่ำก็ลามก ปรารถนาความไม่ดีไม่งามให้แก่ตัว ด้วยอวิชชา ก็ยังลามกอยู่ รู้ตัวให้ดี แม้แต่ปรารถนากิเลสให้ตัวเอง เป็นความปรารถนาที่ลามก ตัวเองนี่อวิชชา โง่แล้ว เราถึงปรารถนาความไม่ดีให้แก่ตัวเอง ต้องการสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นบาป เป็นอกุศล เป็นทุจริตมาให้แก่ตัว จะละเอียดขนาดไหนก็ตาม การปรารถนาให้แก่ตัวได้อย่างนั้น ก็เป็นการปรารถนาลามก ความต้องการแก้แค้น เป็นความปรารถนาดีหรือเปล่า ไม่ดี แก้แค้นใดๆก็ไม่ดี แต่มันละไม่ง่ายเหมือนกันนะ ใครยังมีอยู่บ้างล่ะ ไม่ได้แก้แค้นหนักๆ ไม่ได้แก้แค้นน้อยๆ ก็เอาเถอะ อย่างนี้เป็นต้น มัจฉริยะ ความตระหนี่ เรารู้จักว่าเราเป็นอยู่นี่ เครื่องกินเครื่องใช้อะไรประกอบต่างๆ นานานี่ เราหลงไหลได้ปลื้ม หรือเผลอเรอทำอะไรให้กิเลสมันเข้าไปร่วมประกอบ เครื่องกินเครื่องใช้ โอ้ย สิ่งนี้ดีจังเลย เราห่วงว่าเป็นของตัวเอง คนอื่นแตะไม่ได้ เครื่องกินเครื่องใช้นี่ของฉันนะ ช้อนนี่ หม้อนี่ ฉันใช้เองนะ นี่กะละมังฉันใช้ อย่ามาหยิบไปใช้นะ ขี้หวงขี้แหนมากไปไหม มีแต่หวง มีแต่การหลงตัวหลงตน คุณทำให้คนอื่นก็ตาม สิ่งนี้พอจะอนุโลมไปได้ไหม แบ่งปันกันได้ไหม เอื้อเฟื้อกันได้ไหม บางครั้งบางคราวก็ต้องรักษาไว้หน่อย คนนี้เอาไปใช้ไม่ดีหรอก เพราะว่าไม่รู้จักของ ใช้ไม่เป็น หรือว่าเขาใช้หยาบ เอาอันนี้ไปแทนเถอะ เราให้ไม่ได้ ก็หาอันอื่นให้เขาไปบ้าง หรือพูดดีๆ ไม่ใช่กระโชกกระชาก แสดงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หยาบคายจนกระทั่งพูดกันไม่รู้เรื่อง พูดกันก็ยังทะเลาะกัน เห็นน้ำใจหยาบ เห็นน้ำใจหวงแหน เห็นน้ำใจไม่เอื้อเฟื้อกัน มันก็ไม่ดีนะ เราต้องวิเคราะห์วิจัยผลที่อยู่ด้วยกัน สัมพันธ์กัน ผู้ใกล้ผู้ไกลก็แล้วแต่ มันเป็นชีวะ เป็นชีวิต ดำเนินไปด้วยความสัมพันธ์ มีกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมอยู่ตลอดเวลา สโถ ความโอ้อวด นี่ก็ต้องรู้นัยยะที่โอ้อวด พวกเราช่างโอ้อวดกันมากอยู่ เพราะไม่รู้จิตวิญญาณ และไม่รู้กาละ โอ้อวดโดยเข้าใจเผินๆ ที่อาตมาพยายามอธิบายสัจจะให้ฟังว่า ที่พูดอย่างนี้ไม่โอ้อวดนะ อย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เรานี่แหละเป็นใหญ่ในโลก ไม่มีใครใหญ่กว่าเรา เรานี่แหละเป็นผู้ที่มีความสามารถสูงส่ง สามารถสอนเทวดา มาร พรหม ได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ถ้าจะชมอะไรก็แล้วแต่ ชมผู้มีศีลมากก็ต้องชมเรานี่แหละ เยี่ยมยอดกว่าใครไม่มีใครเทียบ จะชมผู้มีสมาธิก็เรานี่แหละมีสมาธิเยี่ยมยอดไม่มีใครเทียบ จะชมว่ามีปัญญา ก็เรานี่แหละมีปัญญาไม่มีใครเทียบ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ไม่ใช่โอ้อวด ท่านตรัสเสมอ ตรัสบ่อยๆ เป็นภาษาโวหาร มันฟังแล้วโอ้อวดจริงๆนะ ฟัง แต่แค่ว่าฟังภาษา แต่จิตใจท่านไม่ได้มีสถะ ไม่ได้มีสโถ ไม่ได้มีการโอ้อวด อันนี้แหละเป็นเรื่องลึกซึ้ง ในฐานะที่ท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือแม้แค่อาตมาก็ตาม ในฐานะที่เป็นสมณะ เป็นผู้สืบทอดธรรมะของพระพุทธเจ้า ทำงานศาสนา อาตมาก็มีนะ มีกาละ และมีฐานะที่จะแสดง ยืนยันความจริง ที่มันเป็นสิ่งดี ยกสิ่งดีตามกาลเทศะ ไม่มีตัวอย่างอื่นยก อาตมาก็ยกตัวเองเป็นตัวอย่าง เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า ท่านก็ยกตัวท่านเองเหมือนกัน ในครั้ง ในคราว อาตมาก็เคยพูดว่า อาตมาไม่มีจิตใจที่จะยกตน คนเข้าใจไม่ได้ ก็ฟังเหมือนแก้ตัว ฟังเหมือนเล่นลิ้นไปได้เหมือนกัน สำคัญที่สุดก็ต้องมีญาณปัญญารู้จริงๆ ใจเรามันมีตัวสโถอยู่ อยากอวด อยากอวดนี่มันเป็นกิเลส ตั้งแต่เริ่มอวด ได้อวด ได้โชว์ ได้บอกผู้อื่นว่าเราดีเราเด่น เราวิเศษ เราประเสริฐ เราอย่างไรก็แล้วแต่ ได้อวดอย่างใดก็ตาม ได้อวดมานี่ใจมันรู้สึกว่าเป็นสุข นี่ก็เป็นลักษณะกิเลสแล้ว ได้อวดแล้วเป็นสุข หรือได้อวดแล้วก็เพื่อที่จะได้ให้คนอื่นรับรู้ เขาจะได้สรรเสริญ คนอื่นจะได้ยกย่องสรรเสริญ จะได้เชื่อตามภาษาที่ตัวเองบอก ตัวเองอวด หรือไม่ก็ได้ยศ ได้ลาภ มันซ้อนกันอยู่ในนั้นนะ ได้ยศ ได้ลาภขึ้นไป เพราะการโอ้อวดของตน การบอกตนเองออกไปว่าตัวเองประเสริฐ ตัวเองเด่น ดัง ดีอย่างโน้น ก็แล้วแต่ มีเชิงชั้นซับซ้อนหลายอย่างในการอวด อวดอย่างบอกว่าตัวเองต่ำ มีนะ มีลีลาเชิงชั้นนะ ทำทีไปเหมือนพูดเหมือนตัวเองต่ำ แต่ที่จริงจุดหมายโวหารศิลปะให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าตัวเองสูง มีนะ เชิงชั้นอย่างนี้ก็มี เชิงชั้นที่ทำให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าตัวเองสูงด้วยลีลาต่างๆนานา คนที่พูดถ่อมตนนะ ที่จริงใจลึกๆ เป็นวิธีการชนิดหนึ่งว่า ฉันพูดถ่อมตนนี่คือฉันสูง ฉันคือคนดี ฉันคือคนไม่อวดตัวอวดตน ไม่โอ้อวด นี่เชิงชั้นกลับกันอย่างนี้มีจริงๆ เข้าใจใช่ไหม เป็นเชิงถ่อมตนนะ ลีลาลึกซึ้งนะ ลีลาเหมือนไม่ใช่ถ่อมตนอย่างน่าเกลียดด้วย ถ่อมตนอย่างมีโวหาร ภาษาท่าทีลีลาประกอบแม้ เจ๋งเลย น่าเชื่อถือ แม้เป็นคนดีจริงๆนะ เป็นคนไม่โอ้อวด เป็นคนถ่อมตนด้วยนะ วิเศษ นั่นแหละคนอื่นเขาได้รับไปแล้ว เขาจะให้ความเคารพนับถือขึ้นมาเลย ยกย่องขึ้นมาเลย ได้ผล ทำให้คนอื่นเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดี นั่นคือการโอ้อวด ในลีลาโวหารกลับกัน เป็นศิลปะ เป็นวรยุทธ์ชั้นซับซ้อนนะ อย่างนั้นก็มี อาตมาพูดอย่างนี้ก็พอเข้าใจ ลักษณะพวกนี้ซับซ้อนลึกซึ้ง มันมีมากหลากหลาย